สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องกัปตันเล่นกินเที่ยวค่ะ วันนี้น้องกินไอติม อร่อยไหมครับ สวัสดีครับยัง อร่อยไหมครับ มันเดินกินติมอยู่นี่ แต่ระวังคิวแย่งกินนะ คิว <laughs> อร่อยไหมล่ะ อร่อยปะ ให้ย่ากินด้วยได้ไหมครับ อร่อยไหม โอ้ยติมมันใหญ่พอตัวคนถืออีกนะ ไปอีกแล้ว กินไอติมไปเดินไป คิวจะไปไหนคิว คิวมานี่เร็ว อร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้ย เป็นไง ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวไก่คอขาดมาย่าไม่ไปหรอก ถ้วยใหญ่มาก โอ้ อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยไหมครับ โอ้โห โอ้โห อร่อย ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว คิวเดินตาม คิวจะกินไอติมไหมน่ะ มันเดินหนีกัปตันเดินหนีย่า ย่าจะถ่ายเนี่ย อืมนั่ง นั่งกินแล้วค่อยชั่วหน่อย นี่มอง มองกล้วย กล้วยสุก ไปอีกแล้ว จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า